วิชาภาษาไทย เรื่องการคัดลายมือ
การคัดลายมือกันนะคะ นักเรียนอยากรู้กันหรือยังคะ ถ้าอยากรู้กันแล้ว เดี๋ยวเราไปเรียนรู้พร้อมๆกันเลยค่ะ การคัดลายมือ หมายถึงการเขียนตัวอักษรตัวบรรจงให้ถูกต้อง สวยงาม และง่าย มีทั้งคัดลายมือตัวบรรจงเต็มบรรทัด และครึ่งบรรทัด นักเรียนรู้ไหมคะ ว่าการคัดลายมือนั้นเป็นพื้นฐานในการเขียนหนังสือให้สวยงาม รวดเร็ว เป็นระเบียบ และยังสามารถบ่งบอกลักษณะนิสัยของผู้เขียนได้อีกด้วย ประโยชน์ของการคัดลายมือมีดังนี้ หนึ่ง เพื่อให้เห็นประโยชน์ของการคัดที่นำไปสู่การใช้ประโยชน์ในการเขียน สอง เพื่อให้รู้จักการสังเกต การวิเคราะห์ตัวหนังสือ คัดได้สวย และเกิดความภาคภูมิใจ สาม เพื่อฝึกการคัดสู่การเขียนคล่อง และนำการเขียนสู่การสื่อความคิด ความต้องการของตนเอง สี่ เพื่อฝึกความมีสมาธิให้ยาวนาน เสริมสร้างลักษณะนิสัยในการปฏิบัติงานให้เรียบร้อย เสมอต้นเสมอปลาย ห้า เพื่อฝึกวินัยในตนเอง โดยมุ่งทำงานให้สำเร็จตามเป้าหมาย มีความสุขุมรอบคอบ นักเรียนคะ ต่อไปเรามาเรียนรู้เรื่องวิธีการคัดลายมือกันดีกว่านะคะ เริ่มจาก นั่งตัวตรง ไม่เกร็งตัว จับดินสอหรือปากกาให้ถูกแบบ ใช้นิ้วหัวแม่มือ นิ้วชี้ และนิ้วกลางเป็นหลัก จับดินสอประมาณหนึ่งนิ้ว และให้ปลายดินสอเอียงมาทางผู้คัดลายมือ ลากน้ำหนักของเส้นตัวอักษรสม่ำเสมอ ไม่มีเส้นซ้ำซ้อนกัน เขียนตัวอักษรถูกต้องตามรูปแบบ หัวอักษรไม่บอด วางสระวรรณยุกต์ถูกตำแหน่ง เขียนตัวอักษรขนาดเท่ากัน ตัวอักษรตรง ไม่เอน เขียนตัวอักษรให้จรดเส้นบรรทัดบนและล่าง ในกรณีที่คัดตัวบรรจงเต็มบรรทัด เขียนเว้นวรรคตัวอักษรหรือช่องไฟให้เท่ากัน คัดข้อความถูกต้องและไม่ฉีกคำระหว่างบรรทัด
รักษาความสะอาด ไม่มีรอยลบ ขูด ขีด ฆ่า
คัดเสร็จทันเวลา หากมีการกำหนดเวลา นักเรียนคะ ต่อไปครูมีตัวอย่างการคัดลายมือตัวบรรจงครึ่งบรรทัด มาฝากนักเรียนด้วยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูพร้อมๆกันเลยดีกว่าค่ะ นักเรียนคะ วันนี้เราได้เรียนและฝึกการคัดลายมือกันพอสมควรแล้ว นักเรียนอย่าลืมกลับไปฝึกคัดลายมือ เพื่อเราจะได้มีลายมือที่สวยงามกันนะคะ วันนี้ครูขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
มาในช่วงงานของเรานะครับ เห็นไหมเอ่ย พยัญชนะนะครับ พยัญชนะไทย ให้นักเรียนนะครับ คัดลายมือนะครับ ตัวบรรจงเต็มบรรทัดนะครับอ่าคัดมาเลยกอไก่ขอไข่ขอขวดคอควายนะครับ คัดมาเลยนะ คัดตัวบรรจงนะ เต็มบรรทัดให้สวยงามนะครับ ให้ตรงตามแบบนี้เป็นตัวอักษรแบบกระทรวงศึกษาธิการนั่นเองนะครับ ให้นักเรียนลองฝึกนะครับ เสร็จแล้วนะครับ ถ่ายรูปนะครับ ส่งมาให้ครูที่ Google Classroom นะครับให้ทำพยัญชนะและก็อะไรเอ่ยตัวอักษรแล้วก็ตัวอย่างสระนะครับ ให้ทำมาแค่นี้นะครับ วันนี้ก็มีแค่นี้สวัสดีครับ